ขอต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 3 ครับกับเรา ทีนี้นะครับจะพามาหมักกากมันนะ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องรดน้ำก่อน นะครับ เดี๋ยวก็ จะทำการรดน้ำกากมันสักหน่อยนะครับ ก่อนที่จะ เอาน้ำหมักผสม เพื่อไว้รดนะ ก่อนอื่นก็ต้องทำให้กากมันเนี่ยมันค่อนข้างเปียกสักหน่อย ขอผสมอันนี้ให้ชมก่อนนะครับ ผมก็จะเปิดน้ำใส่ ให้เต็มถัง 200 ลิตรนะ นี่นะครับน้ำก็น้ำบาดาลนะครับ หลายคนสงสัยน้ำบาดาลใช้ได้ไหม ประปาใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ ขอให้เป็นน้ำสะอาดก็พอ ทีนี้ก็ เดี๋ยวจะเอา นี่นะครับ คนละลายสักหน่อย รู้สึกว่ายังหนืดอยู่ก็ เติมน้ำไปอีกหน่อย อย่าไปทำให้มันยุ่งยากนะครับ มันไม่มีสูตรตายตัวหรอก <laughs> แต่หลักๆที่ใช้ในการหมักมันก็มี EM ปูนขาวกากน้ำตาล 3 ตัวห้ามขาดครับ <coughs> ถ้าตัวอื่นก็ยังพอขาดได้ ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ <coughs> ในการหมักก็อยากให้เข้าใจไว้ว่า ปูนขาว EM เป็นตัวหลักในการหมัก ส่วนตัวอื่นเป็นตัวเสริม จะใช้มากใช้ลดใช้มากใช้น้อยอย่างไรตัวเสริมก็ปรับเอา แต่ EM ปูนขาวกากน้ำตาลต้องใช้ ผมก็จะเทใส่นี่ไปเลย เทใส่นะล้างถังหน่อย เนี่ยนะครับ ทำให้ดูง่ายๆเลย ใครอยากเอาปูนขาวใส่ไปในนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู ทำให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ การเพาะเห็ดสไตล์เรา แล้วก็มาดูผลผลิตกันนะครับว่า มันจะเหมือนกับ ที่เขาใส่กันเยอะๆหรือเปล่า มันต่างจากที่ต้นทุนเราสูงๆหรือเปล่า นี่ปูนขาวนะครับ ปูนขาวประมาณ6 กิโลเพราะว่าผมดูจากกากมันแล้วก็ ค่อนข้างเก่ามาแล้วนะ ก็เก่ามาสักประมาณอยู่ร้านน่าจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ประมาณ1 อาทิตย์ได้ เดี๋ยวหาที่คนก่อน หาไม้ยาวๆนะครับ มาคนคนคนให้เข้ากัน บางท่านนะครับไม่เข้าใจว่า ขยายผสมกับน้ำ200 ลิตรแล้วก็ ใช้ได้เลยนะ แต่ไม่ได้ดูว่ากากมันเนี่ยนะครับ กากมันที่เราจะหมักเนี่ยมันมีความแห้งความเปียกหรือเปล่า ถ้ามันเปียกอยู่แล้วนะ มันสามารถใช้น้ำ200 ลิตรเนี่ยลดได้เลย มันสามารถลดไปได้นะ แต่ถ้า มันแห้งอยู่นะครับกากมันของเรามันแห้งอยู่เนี่ย เราจำเป็นต้องรดน้ำให้เปียกก่อนนะ เราต้องรดน้ำให้เปียกก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้ามันแห้งแล้วเราไปรดเลย น้ำหมัก200ลิตรเนี่ยมันไม่เพียงพอแน่นอนแหละมันลงไม่ถึงข้างล่างนะครับ กระบวนการหมักของเรามันก็จะไม่สม่ำเสมอกัน นะก็ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมยกถุงลำนี้ก่อน นี่ก็จะเป็นหน้าตา ของน้ำหมักของเรา อันนี้หลังไมค์ไม่มีใส่อะไรเพิ่มนะครับคือใส่แค่นี้จริงๆนะ คร่าวๆต้นทุนนะครับ โรงเรือนนี้นะอันนี้คร่าวต้นทุนให้ฟังก่อน ก็จะมีค่าวัสดุเพาะเป็นกากมันนะครับ 1,095 บาท นะ 1,095 บาทก็จะมีปูนขาว6กิโลนะครับ20 บาท <laughs> ก็มีปูนขาว20 บาทนะครับ EM ไม่ได้ซื้อครับขยายใช้เองไม่คิด แล้วก็มีกากน้ำตาล โลละ15 บาท2โลก็30 บาทนะครับมีค่าแก๊สนึ่งโรงเรือนอีก 1,390 แต่คิดว่าคงไม่หมดถังนะครับ ก็รวมต้นทุนแล้วก็มีเชื้อเห็ดอีก ไม่เกิน24ก้อนนะครับ เชื้อเห็ดก็ ทำเองครับเพชรพญาแลเราทำใช้เอง ก็ตีซะ200นะครับ200 บาท ต้นทุนในการเพาะเห็ดโดยใช้กากล้างของผมก็จะอยู่ที่ ไม่ถึง 3,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเราผสมอย่างอื่นไปอีกถ้าบางที่มี ค่ารถลากจูงค่าอะไรเนี่ยต้นทุนจะสูงไปอีกนะอันนี้ขนาดผมใส่ส่วนผสมที่แบบ ยังไงอะ ส่วนผสมในการ หมักกองที่แบบ ไม่ได้ใส่แบบอาหารเสริมอะไรมากก็ยังต้นทุนประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ในการทำเห็ดฟางเนี่ยลดต้นทุนให้ได้เยอะที่สุดครับแล้วก็เข้าใจในเรื่องของกระบวนการ ของการหมักการดูแล นะ ให้มันดีนะครับเรื่องสภาพโรงเรือน ความรู้ต้องนำมาก่อนนะครับก่อนที่จะทำเพราะว่า ถ้าทำไปแบบเดาเดาสุ่มเนี่ยมันจะหมดต้นทุนไปเรื่อยๆนะ บางคนต้นทุนมันถูกอ่ะมันถูกถ้าทำโรงเดียวถูกจริงครับ แต่ถ้าทำพร้อมกัน2โรง3โรง5โรง ทุนโรงละ 3,000 3,000 3 5 15ถ้าเจอจังหวะเห็ดไม่ออกนะครับ3 5 15เดือนนั้นนะครับ 15,000 เราทิ้งไปเฉยๆเลย นะ 15,000 ทิ้งไปเฉยๆลองทำซ้ำกัน <laughs> สัก 3-4 เดือนเจ๊งได้ครับนี่คือที่มาของคนเพาะเห็ดแล้วไปไม่รอด คือต้นทุนสูงบางคนอ่ะต้นทุนโรงเรือนหนึ่ง 4,500 5,000 ครับแต่พอถามกลับไปราคาเห็ดโลเท่าไหร่60 70 80แล้วมันจะออกให้ถึง100โลหรือเปล่าก็ยังไม่รู้มันก็เลยเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นวิธีที่ผมพาทำก็คือลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดแล้วใช้ความรู้นะครับเรื่องวิชาการแล้วก็ประสบการณ์แล้วก็การสังเกตนะครับการแก้ไขปัญหาการวิเคราะห์แยกแยะข้อมูลนะ การดูสภาพอากาศการดูวัสดุเพาะ การ ลดต้นทุนนะก็ความรู้เรื่องของการ ดูแลนะเนี่ยนะครับผมก็จะลดกากมันก่อนของผมมันแห้งเนี่ยนะครับผมก็จะลดก่อนเลย คลิปผมก็ไม่ตัดอะไรหรอกนะครับถ่ายแบบบ้านๆเลยให้เห็นเลยว่าผมทำอะไรบ้างแต่ละวันนะ เนี่ยครับ หลายคนที่ว่าอ้าวทำไมเห็ดเพชรพญาแล ดอกสวยดอกใหญ่จังนะครับนี่ล้างเท้าใส่เลย <laughs> ลุยกากมันมานะครับ ก็ผมก็ทำอยู่ประมาณนี้นะ ทำไมถึงพออยู่ได้นะครับเพราะว่าเราใช้ต้นทุนค่อนข้างไม่แรงนะ ก็ทำให้เรา พอไปพอมา เดี๋ยวต้องไปเพิ่มน้ำสักหน่อย น้ำเบาไปหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวผมไปเพิ่มน้ำก่อน มาลดกันต่อครับก็ ประมาณนี้นะ กากมันที่แห้งก็ลดให้เปียกก่อน กากมันแห้งเราลดให้เปียกก่อน โอ้ดึงสายให้หน่อยลูก ดึงสายไหมหน่อยเร็ว อ่ะ ลดไปเลยครับ ปัญหาที่มือใหม่บางทีก็ไม่เข้าใจนะครับในการลดกากมันที่บอกน้ำ200 ลิตร แห้งก็ลด200 ลิตรไม่แห้งก็ลด200 ลิตร เนี่ยครับถ้าแห้งก็ต้องลดแบบนี้ก่อนเพื่อให้น้ำหมักมันเข้า ถึงทุกส่วนของกองหมักนะ อ่ะ มาเจอกันกับ รอบของการ รดน้ำกองหมักนะครับสำหรับกากล้างของเรา <coughs> นี่นะ คลิปอาจจะยาวบ้างนะครับแต่ก็คิดได้เรื่องอะไรก็จะพูดให้ฟังไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าบางทีให้คิดเป็นหัวข้อคิดไม่ออกนะ บางทีทำไปเจอปัญหาไปหรือแบบ คิดได้ก็พูดให้ฟังนะฮะในการเพาะเห็ด นี่ ก็น้ำที่ใช้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับหมักกาก เพราะว่า ก็ไม่ได้แห้งมากขนาดไหนเท่าไหร่นะครับแต่ว่า <coughs> เอาให้ชุ่มไว้ก่อนเพราะน้ำเนี่ยจำไว้เลยว่ามันเป็นตัว ที่ช่วย ในเรื่องของ การทำให้ส่วนผสมต่างๆมันเข้ากันและเกิดกระบวนการหมักที่สมบูรณ์ ไม่ว่ากระบวนการใดก็ตามนะครับใช้น้ำในการประสานทั้งหมดเลย เนี่ยแม้แต่ดอกเห็ดเองก็90%ของดอกนะเป็นน้ำนะ เพราะฉะนั้นน้ำเป็นหัวใจสำคัญนะ มีครั้งหนึ่งก็ <coughs> ที่อยู่ภาคใต้ น้ำในบ่อเน่านะครับน้ำในบ่อเสียแล้วไม่รู้ตัว เอาไปทำเห็ดครับเห็ดไม่ยอมติดเม็ดเลย เพราะฉะนั้น ปัญหาบางอย่างนะครับเมื่อไล่เรียง หากระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นจนจบแล้วมันสมบูรณ์มาหมดแต่เห็ดไม่ยอมติดเม็ด หรือเหมือนอยากจะรวมเม็ดแต่ติดเม็ดไม่ได้ให้ย้อนกลับไปดูเรื่องน้ำ นะเรื่องพื้นฐานที่จำเป็น น้ำอะไรก็ได้ครับบาดาล น้ำประปา ถ้ากลิ่นคลอรีนสูงก็เอามาตากแดดไว้สัก2 วัน ให้คลอรีนหาย2 วัน 3 วันนะครับ แล้วก็เป็นน้ำฝนก็ได้นะ ขออย่างเดียวขอให้เป็นน้ำสะอาดนะครับขอให้มันสะอาดเพราะว่าเห็ดชอบความสะอาด น้ำกินเหรอ หลานบอกเอาน้ำกินใส่ได้ไหมน้ำกินใส่ได้แต่เปลืองนะ <laughs> ผู้ควบคุมกล้องอยู่ด้านหลัง ลดไปแบบนี้ครับให้เปียกๆ <coughs> เดี๋ยวนี้เขาก็จะยุบลงอีกครับเหมือนจะเยอะนะเดี๋ยวหมักไป 4-5 วันเขาจะยุบอีก หมักเพื่อให้เกิดอาหารนะครับหมักเพื่อเอา แก๊ส เสียนะครับหรือสิ่งที่เห็ดมันไม่ชอบออกจากกองหมัก อ่ะกดหยุดให้หน่อย ต่อไปก็ หลังจากทิ้ง EM กากน้ำตาลไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ก็มาคนปูนขาวที่ผสมเข้าไปให้มันขึ้นมา เดี๋ยวเราก็จะลดกองกากมัน กันนะครับเนี่ย ไม่มีไดโว่นะครับเดี๋ยวเอาบัวลดเอามันไม่เยอะ ไม้ไผ่นี่แหละครับ คน อ่ะเดี๋ยวเรา เอาบัวตักลดกองกากมัน อ่ะแค่ลงเรือนเดียวไม่ยาก อ่ะ หันมา เราก็ลดไปเลย ผู้ควบคุมกล้องใหม่นะครับ หลานตัวน้อย ลดไปเลย ปกติใช้100 ลิตรก็พอครับ แต่ว่าผสมไป200แล้วก็ ใส่ไปให้หมดเลย ฮะ เทเพิ่ม เพราะว่าน้ำมันเรามันเยอะ เราจะลดแบบนี้ก็ได้ นี่ สาดเลยก็ได้ กลิ่นก็จะเริ่มออกแล้วครับตอนนี้ หมักคลุมผ้าไปอีก ตากแดดไปอีกสัก 2-3 วันกลิ่นก็จะหอม ถ้าคนอื่นเขาไม่ได้ทำเห็ดฟางเขาบอกว่าเหม็นมาก <laughs> แต่สำหรับคนเห็ดฟางโอ้โหหอมได้ที่ นะครับ มือกล้องบอกเหม็น เนี่ยนะครับ มันยังมีเศษขาวๆอยู่แสดงว่ากระบวนการหมักมันยังไม่พอ เราจำเป็นต้องมาหมักอีก เราเลยต้องมาหมักอีกรอบเพื่อ ให้วัสดุมันสมบูรณ์มากขึ้น เห็ดฟางเขาย่อยอาหารเองไม่ได้เหมือนเห็ดก้อนนะครับ พวกนางฟ้าพวกอะไรเงี้ย ไม่มีเอนไซม์ในการย่อย เพราะฉะนั้นกระบวนการหมักถึงต้องจำเป็นเหตุผลง่ายๆเลย เห็ดฟางย่อยอาหารเองไม่ได้นะ สังเคราะห์อาหารเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ เป็นกระบวนการที่จำเป็นครับ ในการหมักของเรา เปลี่ยนอุปกรณ์ใช้ถังก่อน เอาถังตักสาดเอาเลยนะ ลืมอย่างหนึ่งลืมใส่ลำ <laughs> เอาลำมาแล้วลืมใส่ อ่ะ ไม่ใส่นี่แหละนะ ลืมไปแล้วก็แล้วไปไม่ใส่ครับ มาดูว่า สูตรพื้นฐานเราจะออกเป็นยังไง นี่ครับ สาดเลย เรียบร้อย ต่อไปก็เดี๋ยวคลุมผ้าครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ทำการคลุมผ้าไวนิล มีไวนิลมีผ้าใบอะไรก็คลุมได้ครับ ทำการคลุมให้มิดชิดเสร็จสรรพเรียบร้อย เพื่อเร่งกระบวนการหมักนะครับ ผมว่าไม่มิด น่าจะใช้อีกผืนครับ ออกจากนี้ก็ต้องไปจัดเชื้อเห็ดฟางให้ลูกค้าอีก ได้มาเพิ่มอีกงานครับ เพาะเห็ดฟางให้หลายๆท่านดูนะ สำหรับทีมงานเพชรพญาแล แล้วก็ผู้ที่สนใจเรื่องอาชีพเพาะเห็ดฟาง เป็นแนวทางครับ ทำให้ประหยัด ต้องไปหามาอีกผืนนะครับนี่ไม่พอ มันไม่พอนะ เดี๋ยวก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับการคลุมผ้า ผมคลุมมาทางนี้ก่อนลมแรง เดี๋ยวด้านล่างอีกหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวไปหาผ้ามาคลุม โอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปประมาณนี้นะ